ถ้าคุณต้องการพลิกสถานะคนหมดรักให้มาสยบอยู่ตรงหน้าคุณ คุณต้องใช้คำพูดเก่าๆของเขามาตบอีโก้เขาครับ คือ คนหมดรักเนี่ยจะกลับมาสนใจคุณใหม่ รู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยน่าสนใจใหม่ รู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยน่าค้นหาใหม่ เขาต้องรู้สึกว่ามันโคตรคิดผิดที่ทิ้งคุณ แต่ถ้ามันรู้สึกว่าเอ้ยไม่ฉันไม่ได้คิดผิดฉันคิดถูกแล้ว มันก็เลิกยาวครับ คีย์คือทำให้สมองเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองคิดผิดครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่สมองรู้สึกว่าตัวเองคิดผิด มันจะรู้สึกว่ามีความเจ็บปวดครับ และมันจะเกิดการคิดใหม่ครับ ถ้าตอนแรกคิดว่าต้องการเลิก การคิดใหม่มันจะรู้สึกว่าไม่เลิกครับ วิธีการทำให้เขาคิดผิด คืออะไรครับ การใช้คำพูดเก่าๆของเขามาตบอีโก้ของเขา เช่น เขาเคยดูถูกหรือสบประมาทคุณว่าคุณไม่มีทางไปได้ไกลครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือ โชว์ชีวิตของคุณครับ ที่ไปได้ไกลครับ สมองจะเกิดความรู้สึกว่า เอ้ย ตัดสินใจผิดเว้ย เฮ้ย เขาไปได้ไกลนี่ รู้สึกว่าเขากำลังคิดผิด เมื่อคนเราคิดรู้สึกว่าตัวเองคิดพลาดไปหนึ่งเรื่องเนี่ย มันจะเหมาว่าทุกเรื่องเนี่ยพลาดหมดเลย นี่คือเอฟเฟกต์สมองนะ สามจุดสอง ครับ เช่นเขาเคยพูดว่าคุณไม่มีทางเจอคนที่ดีแบบเขาครับ ให้คุณโชว์การเข้าสังคมของเราครับ แต่ไม่โชว์แฟนใหม่นะนะครับ แต่เป็นการโชว์การเข้าสังคมครับ ให้เขาเห็นว่า เฮ้ย คุณมีความเสี่ยงที่จะเจอคนที่ดีกว่าเขานะ คุณมีโอกาสนะ คุณกำลังอยู่ในสังคมบริบทสิ่งแวดล้อมที่มันสวนทางกับคำที่เขาพูดนะ มีเคสหนึ่งครับ ผู้ชายเนี่ยเป็นวิศวะคบกับผู้หญิงกับผู้หญิงมาเรียนสั่งจิตแฟนเก่ากับสั่งรัก ผู้ชายก็โตกว่านี่นะครับ แล้วก็เปย์ผู้หญิงมาตลอดจนวันหนึ่งมันมีเหตุต้องเลิกกัน ผู้ชายบอกว่าเนี่ยเธอนะไม่มีทางที่ชีวิตจะไปได้ไกลกว่านี้หรอก ฉันคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอแล้ว ครูคมแนะนำว่าเอางี้สิ โชว์ชีวิต list มาเลยมันดูถูกอะไรบ้าง โชว์ครับ แม้บางครั้งเนี่ยชีวิตมันอาจจะไม่ได้ ไปได้ไกลก็ตามแต่ แต่เป็นการเซตภาพลักษณ์ครับ โชว์ลงไปครับ ถ่ายภาพโชว์ลงไปครับ ปรากฏว่าผู้ชายทักมาครับ แล้วก็ยังยังคุยแบบสั้นๆ ไม่ได้คุยอะไรเยอะครับ อยู่มาวันดีคืนดีผู้ชายบล็อกไปเลย ผู้หญิงก็ตกใจ อ้าวครูคมไหนบอกว่าให้หนูทำสวนทางกันนี่นะ บล็อกไปได้สักประมาณ สามสี่ วัน ปลดบล็อกมา คือเขาต้องการควบคุมคุณให้ได้นะมันจะทำทุกอย่างให้คุณเนี่ยมีความไม่มั่นใจในตัวเอง มันทำให้คุณกลัว มันทำให้คุณเสียใจ ยังไงก็ตามแต่เพื่อเหยียบคุณเอาไว้ ไม่ให้คุณเนี่ยมันเหนือกว่า จนสุดท้ายแล้วครูคมบอกเดินไปในทางนี้เท่านั้น โชว์แต่ใน ทางที่ตบอีโก้ของเขาเท่านั้น เขาพูดอะไรมาคุณต้องสวนกลับ แต่ไม่ใช่การด่าทะเลาะ แต่คุณสวนด้วยพฤติกรรมบางอย่างที่คุณโชว์ให้เห็นครับ ปรากฏว่า สามสี่ วันปลดบล็อกครับ แล้วขอนัดเจอ ถามว่าว่างไหมต่างๆพวกนี้ครับคราวนี้มันจะมันยิ่งยั่วให้อีกฝ่ายอยากเจอคุณมากขึ้นปัจจุบันนี้เขากลับมาคบกันแล้วครับเมื่อไรก็ตามแต่ที่คุณต้องการพลิกสถานะคุณต้องตบอีโก้ของเขาครับในระหว่างที่คุณทำกระบวนการมันจะมีการพูดนะครับทำร้ายความรู้สึกคุณมีการบล็อกนู่นนี่นั่นต่างๆเพราะว่ามันต้องการหยั่งเชิงว่าคุณเนี่ยยังอยู่ภายใต้อำนาจมันอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าคุณไม่สนใจแล้วคุณโชว์การดำเนินชีวิตของคุณที่เลิศหรูตบปากคำดูถูกของมัน ตบอีโก้ของมันสุดท้ายแล้วมันจะยอมคุณในท้ายที่สุดครับ สามจุดสาม ครับคุณต้องเปลี่ยนคำดูถูกของเขาครับให้เป็นคำดูผิดครับแต่วงเล็บว่าคุณไม่ทะเลาะกับเขานะครับแต่คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาดูผิดครับ สมองจะรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจพลาดทันที มันจะมีเคมีตัวหนึ่งที่หลั่งออกมาคือสารโคอร์ติซอลครับคือฮอร์โมนแห่งความเครียดเขาจะรู้สึกเครียดคราวนี้ไออาการซึมเศร้าเหม่อลอยจะเริ่มตามมาครับแล้วเขาจะเริ่มมาส่องโซเชียลมีเดียของคุณมากขึ้นตามดูว่าคุณโพสต์อะไรลงไปบ้างครูคมมีสิบวิธีครับทำให้ใจมั่นคงครับถ้าใจไม่มั่นคงเดี๋ยวจะรีบตอบอีกใครอยากได้ให้พิมพ์รหัสว่าตื่นรักครับภายในของคุณจะมั่นคงถ้าคุณได้สิบข้อนี้คุณจะไม่ร้อนรน คุณจะไม่ไป ฝืนตัวเองโอ้ยนะฉันจะไม่ส่องอีกแล้ว บล็อกมันบล็อกได้ไม่ถึงวันครับนะไปสร้างบัญชีใหม่เพื่อไปดูกันแล้วคิดถึงอยู่ไม่ได้ร้อนรนสุดท้ายก็กลายเป็นของตายอยู่ดีครับ